เอายังไง
อ่าใหม่ใหม่ใหม่อ่า
ว่าจะพูดถึงรีโมทซัมซุงณปัจจุบันที่คนใช้ในรีโมทซัมซุงทั้งหมดที่ใช้อยู่เนี่ย รหัสของรีโมทซัมซุงอ่ะเป็นตัวเดียวเบอร์เดียวบล็อกเดียวแบบเดียวไม่ว่ารีโมทจะเป็นทรงไหน ทรงสีดำ ทรงสีขาวหรือทรงยาวหรือ smart รหัสทุกอย่างเหมือนกันแค่แต่ละรุ่นว่ามันจะเพิ่มปุ่มหรือไม่เพิ่มปุ่ม ถ้ารุ่นนี้เป็น smart มันจะเพิ่มปุ่ม smart เพิ่มขึ้นไป อ่าถ้าอีกรุ่นหนึ่งไม่มี smart มันก็จะไม่เพิ่มไป แต่ความถี่ในการยิงยิงได้หมดปิดเปิดรหัสเดียวกัน volume ตัวเดียวกัน เพิ่มอ่าเลื่อนช่องตัวเดียวกัน เอ วี ตัวเดียวกัน ฟังก์ชันทุกอย่างแค่เป็นตัวเสริมขึ้นมา ซึ่ง ซึ่งไม่ว่าตัวไหน ของรีโมทที่เป็นของซัมซุงยิงด้วยกันได้หมด
ก็คือรีโมทซัมซุงทุกรุ่นสามารถใช้ด้วยกันได้
จะเจอได้ณปัจจุบันนี้นะ
ณปัจจุบันนี้
อ่าแต่ถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนตั้งแต่ที่เป็นจอแก้วที่มีตูดด้านหลังเนี่ย ไอ้นั่นอาจจะแยกรุ่น แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ต้องอะไรในเบ้าเดียวยิงได้หมดเลย เพราะว่าทีวีมันจะเป็นเหมือน ก็เรียกว่าเหมือนเหมือนก้ำกึ่งเป็น เป็น smart เหมือนเหมือนเครื่องคอมเล็กๆแล้ว เหมือน iPad เล็กๆแล้วดูได้ทั้งหมดได้ทั้งทีวีได้เพราะว่ามันเอากล่องดิจิตอลไว้อยู่ในตัว กล่องดิจิตอลในตัว เอาตัว Wi-Fi เข้าไปเพื่อจะทำเป็นโปรแกรมให้เล่นเน็ตได้ดู YouTube ดู Facebook ดู Google ได้ทั้งหมดย่อในตัวเดียวกัน จากรีโมทที่ทุกคนจะต้องใช้ มีรีโมทดีวีดีอันหนึ่ง ทีวีอันหนึ่งกล่องอันหนึ่ง ก็จะเหลืออยู่รีโมทแค่ตัวเดียว แต่คุมทั้งหมดอยู่ในอยู่ใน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 เครื่องเดียว
อืม
อ่า มันมันเลยทำให้ลดค่าใช้จ่ายของคนที่จะใช้แต่ พอใช้น้อยอ่ารีโมทน้อยจริง คนเขาไม่ใส่ใจในการดูแลถ่านของรีโมทเพราะรีโมท
มันก็เลยเสียง่าย
มันเสียเพราะว่าคนไม่ได้ใส่ใจถ่านว่าเฮ้ยถึงเวลาน้ำ ถ่านมันมีน้ำออกมานะ หรือว่า ถ้าระหว่างตกกับน้ำถ่านตกมันเป็นเหตุที่ว่า ต้องตกอยู่แล้วเพราะว่าครอบครัวของครอบครัวคนไทยเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ รีโมทจะตกได้ง่ายกว่าเพราะคนโน้นจะใช้อันโน้นคนนี้จะใช้อันนี้หรือแย่งกันหรือยังไง แต่ตัวถ่านก็สำคัญเป็นเป็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ค่อยได้สังเกต ว่าถ่านรีโมทเราเนี่ย ปีหนึ่งเราจะต้องเปลี่ยนสักกี่ครั้ง
ปีหนึ่งต้องเปลี่ยนกี่ครั้ง
ปีหนึ่งเปลี่ยนสองครั้ง
ปีหนึ่งเปลี่ยนสองครั้งอ่าถ้าว่า
หกเดือนแนะนำหกเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ถ้าว่าแบตหมดหรือไม่หมดให้เปลี่ยนทุกๆหกเดือน
อ่า หกเดือนแล้ว
มันก็จะช่วยรักษารีโมทเรา
ได้ยาวขึ้น ได้นานเลยแหละ
โอเค
ได้นานได้นานมากเลยแหละเพราะว่า ถ้า น้ำถ่านที่มันออกมาบางคนบอกว่ามันเป็นน้ำนะแต่จริงๆน้ำถ่านตัวนี้มันสามารถกัดปริ้นของรีโมทเนี่ย ให้ที่เป็นส่วนของทองแดง หรือที่เป็นหมึกของตัวลากที่เป็นของรีโมทเนี่ย ขาดหายไปได้
อืม
อ่าแต่บางคนบอกว่าเป็นน้ำเฉยๆแต่ตัวนี้มันสามารถทำให้รีโมทพังได้ง่าย ยิ่งถ้าเป็นระบบแอร์รีโมทแอร์จะเสื่อมได้ไวกว่าตัวอื่นเพราะว่าแอร์เราใช้ในความชื้นในห้อง กลางวันเราไม่ใช้มันก็อากาศมันร้อนมันจะมีร้อนเย็นร้อนเย็นทำให้อุณหภูมิไม่แน่นอนทำให้ตัวถ่าน มันสามารถ เสื่อมได้เร็วกว่ารีโมททั่วไป โอเค
โอเค
ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า อันนี้เป็นรีโมททั่วๆไป ทั้งรีโมทแอร์ทีวีนะครับ อันนี้พอดีมาเดินที่ตลาดคลองถมที่ระยองนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ เขามีหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งรีโมทดีวีดี ทีวีแอร์อะไรต่างๆ เนี่ย สามารถมาดูกันได้นะครับ อันนี้ร้านจะอยู่ตรงต้นต้นต้นโพ หลังตลาดสตาร์นะครับ จะมีทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ก็สามารถมามาดูกันได้นะครับ พอดีมา มาเดินนะครับ มาเดินเที่ยวแล้วก็เห็นว่า อันนี้น่าจะเป็นปัญหาของใครหลาย ๆ คน เราก็ แนะนำนะครับ แนะนำสำหรับเพื่อนๆ ที่หารีโมทยากๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาหาได้ที่นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดใน ในภาคตะวันออกนะครับ
มันมันมันต้องไม่ไหวอ่ะอ่ะยึดก็ยึดไปแล้วนี่เราไปถึงก็คือจบไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าทำใหม่ อย่างน้อยๆมันก็เกินไปข้อหนึ่งสองข้อแล้ววะ ใช่ไหมล่ะ
อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านชื่อจรัสนะครับ จรัส ก็ถ้าเกิดใครต้องการหารีโมททุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยก็สามารถมาติดต่อเขาได้นะครับ
หรือแนะนำ
อ่า แนะนำ มีปัญหาเรื่องรีโมทเรื่องอะไรเงี้ยมาที่นี่ได้เลยนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ผม Chowanchannel ลาไปก่อน สวัสดีครับ